มาดูจังหวะนี้สวนกลับเร็วแล้วเบคแฮมไหลออกมาเอโต้หนึ่งเอ็มบัปเป้สองแล้วมาที่บอลสโกเปลี่ยนแกนออกมาแล้วแทงต่อมาที่เอ็มบัปเป้ไหลต่อมาที่เอโต้นิ่มนิ่มมาอีกหนึ่งจังหวะสวนกลับไปแล้วทุกคนแทงต่อมาที่คลียานเอ็มบัปเป้กระชากกระชากแล้วดับบันทัดลูกนี้ปั่นโค้งๆนิ่มนิ่มมาอีกหนึ่งจังหวะจูดเบลลิงแฮมแทงออกมาที่เอ็มบัปเป้ไหลต่อมาที่ไมเคิลโอเว่นความเร็วเป็นของปีศาจแล้วนิ่มนิ่มเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจัดแผน ห้า หนึ่ง สอง สอง โอ้โห เป็นหลัง ห้า เลยนะทุกคนนะ เป็นสไตล์ Quick Counter ด้วยนะทุกคนนะ ถ้าใครแบบรับไม่เก่งก็สามารถมาดูคลิปนี้แล้วแต่งแล้วจัดตามไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ สามร้อย ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เพราะว่ามันโหดมากๆนะแผนนี้นะทุกคนนะ ก็ไปดูวิธีการแต่งกันเลยนะทุกคนว่าผมจะแต่งยังไงนะ อันดับแรกนะทุกคนให้ทุกคนกดไปที่โค้ดก่อนนะแล้วให้เราไปเลือกที่ Change Formation ให้เราไปเลือกแผน ห้า สาม สอง มาก่อนนะทุกคนนะไว้คอยจะแต่งนะ แล้วหลังจากนั้นให้เราแต่งตามนี้ได้เลย มันก็จะแต่งแบบเซนเตอร์ขยับลงมาแล้วก็ เอ็ม เอฟ นะทุกคนนะขยับขึ้นไปแค่นั้นเองนะทุกคนแล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ ขยับลงมานิดนึงนะให้ทุกคนแคปไปแล้วก็ไปจัดตามได้นะทุกคนมาผมก็จะมาให้ดูแต่ละตำแหน่งนะว่าผมใช้สไตล์อะไรบ้างนะ คลิปนี้จะไม่ได้ตายตัวนะสำหรับการจัดทีมนะทุกคน ก็ถ้าใครมีตัวไหนก็อยากเอาลงก็ลงได้เลยนะทุกคนนะ ขอแค่ทุกคนแต่งตามนี้นะ ก็จะประมาณนี้เลย ก็ไปดูเซนเตอร์ผมก็จะใช้เป็น The Destroyer สองตัวนะทุกคนนะ แล้วก็เป็น Off Style ตัวหนึ่งเป็น Defensive Fullback แบบนี้นะทุกคนนะ ส่วนแบ็คขวาแบ็คซ้ายผมก็จะใช้เป็นตัวเติมขึ้นไปเปิดนั่นเองนะทุกคนก็คือ Attacking Fullback ทั้งสองข้างเลยนะ ตัวนี้ที่ผมแนะนำนะให้ใช้เป็น Attacking ทั้งสองข้างเลยนะที่ผมจะแนะนำนะ ต่อมาก็เป็นกองกลางบ้าง ผมก็ใช้เป็น The Destroyer นะทุกคน แต่ถ้าจะให้ดีก็ใช้เป็น Anchorman ก็ได้นะ ที่ตัวมันรับดีๆอ่ะทุกคน ตัวไหนเล่น ดี เอ็ม เอฟ ดีก็จัดได้เลยนะทุกคนนะ ไม่ตายตัวนะคลิปนี้นะ ต่อมาก็เป็น เอ็ม เอฟ บ้าง ผมก็ใช้เป็น Roaming Flank นะทุกคน เห็นไหมผมก็จะไม่ตายตัวเหมือนกันนะ แต่ละตำแหน่งนะ แล้วก็ใช้เป็น Hole Player หรือทุกคนจะใช้เป็น Hole Player คู่กับ Creative Playmaker ก็ได้นะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ต่อมาก็เป็นคู่กองหน้านะทุกคนก็แนะนำให้มี Goal Poacher ตัวหนึ่งแบบนี้นะ หรือว่าจะเป็น Goal Poacher สองตัวก็ได้ แต่ผมจะเอาเป็น Goal Poacher ตัวหนึ่งแล้วก็ Fox in the Box ตัวหนึ่งนะทุกคนนะเอาไว้จบสกอร์นะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะมันไม่ตายตัวนะเวลาการจัดทีมนะถ้าเราตัวไหนไม่เข้ามือก็ลองเปลี่ยนตัวบ้างนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยถ้าใครอยากจะแต่งตามก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็แต่งตามได้เลยนะส่วน Individual ที่ผมตั้งค่านะก็จะตั้งเป็น Defensive สองตัวให้ Center นะทุกคนนะที่เป็นสไตล์ The Destroyer แล้วก็ Counter Target เป็นโรนัลโดตัวหนึ่งนะเอาไว้จบสกอร์อย่างเดียวไม่ต้องให้ลงมานะทุกคนก็จะประมาณนี้ส่วน Defense สองก็เอาไว้ดับตัวนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจะโหดสักแค่ไหนถ้าเราจัดแบบนี้แล้วก็ไปดูกันเลยครับ มาทุกคนค้นหาเจอแล้วนะมาดูทีมของเขาบ้างว่าจะโหดสักแค่ไหนโอ้โห โหดอยู่นะทุกคนมาตั้งค่า individual นิดนึงก็จะตั้งเป็น Tight Marking เอ็มบัปเป้ไว้ตัวเดียวก็พอนะทุกคนนะก็ถ้าเขามีกองหน้าตัวเดียวก็ตั้งแค่นี้แหละทุกคนไม่ต้องตั้งอะไรมากมายนะการตั้ง individual ก็แล้วแต่ทุกคนจะตั้งเลยนะมาเริ่มเกมแล้วนะทุกคนก็อยู่ในชุดสีแดงนะของเรานะแมนยูนะมาเริ่มกันเลย โอ้โหเขาจะต่อบอลดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนนะตอนนี้ก็ rank ดิวิชั่นหนึ่งนะไม่ได้แบบเล่นกับบอทเหมือนใครหลายคนที่คอมเมนต์มาทุกคนบางคนก็หาว่าผมแบบเล่นกับบอทนะไม่ได้เล่นกับบอทแต่ทุกคนนะก็มาดูกันเลยว่าจะไหวหรือเปล่านะทุกคนนะแผนนี้นะสำหรับใครที่เล่นเกมรับไม่เก่งก็สามารถเอาแผนนี้ไปใช้ได้เลยนะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นหลังห้าตัวนะมันแน่นมากๆนะทุกคนนะสำหรับใครที่เล่นไม่เก่งก็สามารถเอาแผนนี้ไปเล่นได้แล้วก็เป็นสวนกลับเร็วได้เลยนะทุกคนก็มาดูกันแทงมาแล้วก็รับสบายหลังห้าเลยนะทุกคนมาหมวนมาหลอกทันทีโอ้โห โดนลุมสองเลยวะทุกคน ดักไว้ได้เอามาที่เมสซี่ ไล่ต่อมาที่โรนัลโดเบิร์นออกมา เอ็มบัปเป้ fake shot โอ้โหติดรูดิเกอร์ว่ะทุกคน ยังไงปิแลสไหลเข้ากลางมามาราโดน่าแทงตัดหลังมาให้บุโกโยซาก้าซาก้าช้าเกินไปก็โดนดักไว้ได้โอ้โหเห็นไหมทุกคนหลังของเราโคตรเยอะนะ แต่เวลาบุกเราต้องบุกเร็วๆนะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นเกมสวนกลับนะหรือว่าเราจะครองบอลก็ได้ไม่เกี่ยวนะไปแล้วลิโอเนลเมสซี่ไหลต่อมาที่โรนัลโดโอ้โหทุกคน fake shot หนึ่งทีดิหลอกไปโอ้โหขาตายแล้วชิปมาโรนัลโดโอ้โห เกือบได้ว่ะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย น่าจะหายตั้งแต่ลูกแรกแล้วนะผมนึกว่าหายแล้วนะเมื่อกี้นะ แบบปกติมันชอบแบบเข้าไปเลยนะลูกแบบนี้นะถ้าได้หลุดมาแบบนั้นแล้วนะทุกคนแต่ว่านี่ถือว่าผู้รักษาประตูของเขาเหนียวอยู่นะมาแทงออกมาโอ้โหผิดตัว ยังไง ซาก้าไหลมาต่อไปที่ประเภทโดนดักโอ้โหเห็นไหมทุกคนหลังของเราโคตรเยอะนะ มาไหลมาที่โรนัลโดหลอกหนึ่งทีแล้วใส่ซ้ายนิ่มนิ่มโอ้โห โอ้โหโอ้ ซู โอ้โหเห็นไหมทุกคนโคตรคมอ่ะเมื่อกี้นะแล้วกด fake shot หนึ่งทีแล้วแบบตะบันด้วยซ้ายคมๆหลอดม่วงๆนะทุกคนโอ้โหนิ่มๆเลยเมื่อกี้นะมาดูกันต่อทุกคน มาลาโดน่าไหลต่อมาที่ซาก้าโอ้โหเห็นไหมทุกคนหลังเราโคตรเยอะอ่ะเล่นแบบสบายมากอะทุกคนเวลาเราเล่นเกมรับนะมาผมก็แนะนำเลยนะถ้าใครที่เล่นเกมรับไม่เก่งนะ นิดเดียว ยังไงปีแรสไหลออกมา ดูเห็นไหมกองหลังของเราโอ้โหโคตรเยอะโอ้โหจังหวะนี้ยังไงอืมยังสกัดได้โอ้โห ยังเหนียวอยู่ยังไงออกมาจุดไหลมาช้าแต่ก็ยังได้อยู่โรนัลโดเบิร์นออกมา หนึ่ง สองแล้วแทงเมสซี่รอเพื่อน fake shot รอรอวิ่งสิไหลต่อมาแล้วเบนไว้เปิดมาโรนัลโดโอ้โห เกือบได้เม็ดที่สองว่ะทุกคน โอ้โหติดนิดเดียวนะเมื่อกี้นะติดที่มันปั่นเกินไปนะโอ้โห เกือบได้แล้วนะทุกคนนะ มา ซอนเบเกอร์เปิดออกมา โขกไว้ ยังไงไหลออกมาเมสซี่เบิร์นมา หนึ่ง สองแล้วจุดไหลต่อมาที่เอ็มบัปเป้ นิดเดียวนะเบคเคนบาวเออร์นะเมื่อกี้นะเมสซี่ม้วนแล้วให้มา แล้วไหลออกมาเบนไว้แล้วเบนไว้โอ้โหเอ็มบัปเป้โอ้โหโอ้โห
Muy pobre ese toque de primera, demasiado
มันขยับเข้าไปทำไมวะทุกคน ว่าจะแบบเปิดจะยัดให้เสาสองนะแต่มันให้เอ็มบัปเป้เฉยเลยเมื่อกี้นะ โขกมาโอ้โหหลังเราโคตรสบายอะทุกคน เวลาตัวหนึ่งโขกตัวหนึ่งลองแบบนี้โอ้โหสบายมากเลย ไหลเข้ากลางมาเอ็มบัปเป้รอรอแล้วไหลโอ้โหผิดตัว ล้ำหน้าไปเลยลูกนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะก็ทดเวลาหนึ่งนาทีแล้วนะก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครึ่งแรกนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะก็ถือว่ายังแบบเรายังได้ครองบอลเรายังได้เปรียบอยู่นะทุกคนดูค่าการครองบอลการจบสกอร์หน่อยสิเห็นไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับโอ้โห สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนมาดูต่อกันครึ่งหลังนะทุกคนนะว่าจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะมาถึงเกมแล้วนี่ไงนะหลอกไปหนึ่งทีหลอกไปอีกหนึ่งทีโอ้โหไปแล้วโดนเดเปโลยิงแน่นอนแต่ก็ยังสกัดไว้ได้อยู่ลิโอเนลเมสซี่ไหลต่อมาให้เพื่อนโรนัลโดแทงออกมาโอ้โหคนละช่องเลยลูกนี้ ยังไงยังไงดักไว้ก่อนโอ้โหเบนไว้ ปีเลสเข้ากลางมา เห็นไหมหลังของเราโคตรเยอะอะทุกคน แล้วก็เล่นสบายเมสซี่โอ้โหหลุดแล้วนะเมื่อกี้นะถ้าแทงได้นี่หลุดเลยนะทุกคนดูกลางแล้วก็หลังของเรานะทุกคนโอ้โหโคตรแน่นนะบอกเลยนะถ้าใครจะเจาะนี่โอ้โหโคตรแน่นนะทุกคนดูยังไงลิโอเนลเมสซี่ตัดมาก็ยังสกัดไว้ได้เดี๋ยวเปโลเปิดมายังไงเปิดไหมเป็นไว้ไหลเข้ามาโอ้โหสบายเลยลูกนี้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคน ยังไงโดนโดนพับสนามบุกแล้วทุกคนอย่างได้อยู่ไหลต่อมาเมสซี่เบิ้ลมาหนึ่งทีโรนัลโดแทงออกมาที่เรโนเมสซี่โอ้โหไม่ถึง ติดชาบี้วะ ยังไง เข้ามาปีแลสเข้ากลางมา อย่างติดเซนเตอร์ของเรา ยังดักได้อยู่จูดโอ้โหยาวเกินไปว่ะแต่ก็ยังได้อยู่นะ ต่อมาที่เมสซี่เมสซี่ม้วนม้วนหนึ่งทีม้วนแล้วมองให้โรนัลโดโรนัลโดเห็นแล้วแทงมาจูดเบลลิงแฮมนิ่มๆโอ้โห ไม่ได้บุกตั้งนานแต่สวนนี่โอ้โหได้ประตูเลยนะทุกคนนะ ผมรู้จักแล้วว่าทุกคนต้องเล่นยังไงนะให้เรารับก่อนนะทุกคนให้เขาดันลายขึ้นมาแบบถึงแบบกลางสนามนะแล้วเราค่อยสวนปุ้งทีเดียวนะทุกคนนะผมว่านะมาดูกันต่อนี่แบบนี้นะเห็นไหมดูเราก็สวนกลับเร็วแบบนี้เลย ยังไงไหลโอ้โหส่งไม่ดีเองลูกนี้ยังดักได้อยู่เข้ากลางมา มา ไหลต่อมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้รอรอเพื่อนโอ้โหช้าเกินไปแต่ก็ยังได้อยู่โรนัลโดไม่ถึง ยัง ส่วนส่วนกลับแล้วทุกคน ยังไงแทงมาดูหลังของเราโอ้โหโคตรเยอะทุกคนห้าตัว มาเมสซี่เมสซี่มีความเร็วไหลต่อมาที่โรนัลโด ไม่ถึงว่ะทุกคน จะมีเม็ดที่สามต่อหรือเปล่าเนี่ย ยังไงรูเบนเนเวสไหลต่อไม่เพื่อนมาราโดน่าเมสซี่มาราโดน่ามาราโดน่ากระชากมาที่ปิเลสเบิ้ลมายังไงล้ำหน้าไปแล้วทุกคนโอ้โห ก็เกือบไปเหมือนกันนะเมื่อกี้นะแต่ยังดีที่เช็คลายล้ำหน้าดีนะก็เราก็รอดไปนะทุกคนมาชไมเคิล เปิดมา โขกไว้โรนัลโดโอ้โหมีแต่ทีมเขาแล้วอ่ะทุกคนยังไงยังดักได้อยู่ดูหลังของเราเยอะไหมเยอะยังเยอะอยู่แต่ยังไม่ได้ว่ะทุกคนเมสซี่ยิงมาโอ้โห กระโดดโขกไว้ได้ยังไงทุกคนโอ้โห กระโดดสกัดเลยนะเมื่อกี้นะนี่ไงล่ะพลิกมาไหลออกมา แล้วก็เบิ้ลมาที่เมสซี่เบิ้ลมาโอ้โหไม่ถึงอีกแล้ว ยังดักได้อยู่สวนกลับเร็วดิสวนกลับเร็วดิแทงมาแล้วไหลต่อมาที่โรนัลโดโอ้โหโล่งเลยทุกคนลูกนี้นิ่มนิ่มโอ้โห หายเลยทุกคน ลูกนี้นะ เห็นไหมทุกคนสวนทีมีประตูเลยนะทุกคนนะโอ้โห ก็สามประตูต่อศูนย์แล้วนะทุกคนนะก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะแต่จังหวะนี้ริโอเนลเมสซี่ เมสซี่จี้มาจี้มาแล้วโดนโรนัลโดตัดเกมไว้ได้นะทุกคน ลงมาช่วยเกมรับได้ดีนะลูกนี้นะ มาดูเตมุมของเขาว่าจะได้สกอร์เพิ่มหรือเปล่า ยังไงชาเบียลอนโซไหลต่อมาเอ็มบัปเป้เคลียร์ออกมา ยังติดฝั่งเขาอยู่นะทุกคน ยังไงยังไง ยังไงเปิดมาก็ยังเตะทิ้งไปก่อนน่าจะหมดเวลาแล้วนะ แล้วก็เอ้าโอ้โหไม่เอาบอลเฉยเลยทุกคนเมื่อกี้โอ้โหก็หมดเวลาแล้วนะทุกคนนะก็เป็นว่าผมชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะก็ถือว่าเล่นได้ดีมากๆนะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ลองเอาไปจัดเอาไปแต่งตามกันดูได้ทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ